สวัสดีครับผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดขายมีดเหน็บนะครับ ตัวนี้เป็นมีดดิบ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ หก มิลนะครับ ใบกว้าง สองจุดห้า นะครับ ด้ามจะเป็นพยุงลายนะครับ ด้ามยาว ห้าจุดห้า นะครับ เปิดขายที่ หนึ่งพันสามร้อยบาทห้าสิบ รวมส่งนะครับ เล่มที่สองครับ จะเป็นมีดแคมสิบสองนิ้วนะครับ ด้ามจะเป็นพยุงลายนะครับ สันอยู่ที่ หก มิลนะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบนะครับ กว้าง สองจุดสอง ครับ ด้ามเป็นพยุงลายเหมือนกันนะครับ เปิดขายที่ หนึ่งพันสามร้อยบาทห้าสิบ รวมส่งนะครับ ตัวนี้เล่มที่สามครับ ตัวนี้จะเป็นมีดแคมเหมือนกันนะครับ สันอยู่ที่ หก มิลนะครับ ใบกว้าง สองจุดสี่ ด้ามอยู่ที่ ห้าจุดห้า นะครับ งานตีร้อนจากเหล็กแหนบนะครับ เล่มนี้เปิดขายที่ หนึ่งพันสามร้อยบาทห้าสิบ รวมส่งนะครับ สนใจเล่มไหนแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ